มาดูกันที่ข้อที่ 9 ค่ะ เก๋ต้องการทำไก่ทอด ซึ่งต้องหมักเนื้อไก่ไว้ 90 นาที ต่อจากนั้นนำเนื้อไก่ไปทอดอีก 10 นาที ถ้าเก๋เริ่มหมักเนื้อไก่เวลา 13:45 นาที แล้วเก๋ทอดไก่เสร็จในเวลาใด ในขั้นแรกนะคะ เราก็จะ มารวมเวลาของ ระยะเวลาที่หมักเนื้อไก่แล้วก็ระยะเวลาที่นำไปทอดนะคะ ก็คือ 90 บวกกับ 10 เป็น 100 นาทีใช่ไหมคะ ซึ่ง 100 นาทีเนี่ย ถ้าแยก เป็นชั่วโมงกับนาทีจะได้เป็น 1 ชั่วโมง กับอีก 40 นาทีนั่นเอง ทีนี้ในระยะในการหมักไก่กับการนำไปทอดนะคะ มันรวมกันแล้วเนี่ยได้ 1 ชั่วโมง 40 นาที เราก็ จะ นำไป บวกกับ ระยะเวลาที่ ไม่ใช่ระยะเวลาสิ ไปบวกกับเวลาเริ่มต้นที่หมักเนื้อไก่นะคะ ก็ เราก็จะแยกออกเป็น2หลักก็คือหลักชั่วโมงกับหลักนาทีนะคะ อันนี้ที่เราเคยเรียนกันมาตอนป.3 นะคะ ก็ 13 ชั่วโมง 45 นาทีนะคะ บวกกับ 1 ชั่วโมง 40 นาที ทีนี้ นาทีกับนาทีบวกกัน 45 บวก 40 ได้ 85 นาที ชั่วโมงกับชั่วโมงบวกกันได้ 14 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่า 85 นาทีเนี่ยมันเกิน 60 นาที เราก็จะตัด 60 นาทีแล้วยกให้ชั่วโมงไป เพราะฉะนั้นอีกคำตอบหนึ่งก็คือ 15 ชั่วโมงกับอีก 25 นาที แสดงว่าเก๋จะทอดไก่เสร็จในเวลา 15:25 นาทีนะคะ ตรงกับตัวเลือกข้อที่ 1 นั่นเองค่ะ